สวัสดีค่ะ เซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบ้านดุงนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าแทรกเตอร์นะคะ เป็น FC แทรกเตอร์นะคะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ดาวน์ถูกผ่อนนานนะคะ ฟังคลิปนี้เลยค่ะ นะคะ ข้างหลังนิ่มนะคะก็จะเป็นรถที่ลูกค้าจองแล้วนะคะเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะคะ ติดป้ายเรียงกันเต็มเลย ตอนนี้นะคะ ลูกค้าจองแล้วก็รอผลอนุมัติ รอผลประเมินอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่าผลประเมินออกเรียบร้อยอนุมัตินะคะ เราก็นัดส่งลูกค้าได้เลยนะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ โปรโมชั่นดีแค่ไหนลูกค้าจองกันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ไม่ได้โกหกนะคะ ถ้าอยากดูนะคะ ก็เดินทางเข้ามาดูได้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ จองโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ แถมทองไปฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีเงินดาวน์ในมือ แต่ว่าอยากได้รถไถจะทำยังไงดีนะคะ โทรมาปรึกษานิ่มได้นะคะ มีตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่ๆกันเลยนะคะ สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาหาเซลล์นิ่มได้นะคะ เบอร์ด้านล่างนะคะ เบอร์ 0817687948 นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลย โอเคค่ะ
ผมก็เคยบอกซุมื้อซุมื้อ สิ่งที่เอาคืนมาบ่ได้ก็คือเวลาครับ สิ่งที่หายาปัวบ่ได้ก็คือความเฒ่าความแก่เฮานี่ล่ะ สิ่งที่เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับ มันก็คือโชคชะตาวาสนา สิ่งที่หาซื้อบ่ได้ก็คือความดี สิ่งที่หนีบ่ได้ก็คือความตาย สิ่งที่ขายบ่ได้ก็คือความชั่ว และก็สิ่งที่ตั๋วเจ้าของบ่ได้ก็คือใจเจ้าของเองครับ อิหยังที่มันฝืน อย่าไปอยู่กับมัน อิหยังที่มันฝืนความรู้สึกนะครับ แล้วมันขัดแย้งกับความที่มันเป็นอยู่ มันบ่แม่นความสุขดอก ถึงมันสิเหงาก็ตามซ่างครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปดอก เชื่อผมเด้อ
เหมือนคนที่หมดความหมายเมื่อความเดียวดายเข้ามาครอบงำ หัวใจอกหักประจำ ให้เจ็บซ้ำๆคอยตามราวี ถามว่าเจ็บแค่ไหน บอกเลยว่าเจ็บคักอีหลี จากการที่โดนย่ำยีทุกวินาทีที่มีลมหายใจ ฝืนทนให้ผ่านความเหงา ให้ลืมเรื่องราวสองเราวันวาน รักเราถูกเธอประหาร เธอตัดสัมพันธ์ไม่มีเยื่อใย